ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา สินค้ามือสองได้รับความนิยมอย่างมาก ตั้งแต่สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไปจนถึงของใช้ในครัวเรือน ที่เซี่ยงไฮ้ ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้ามือสองเต็มไปด้วยลูกค้าที่สนใจซื้อสมาร์ทโฟนมือสอง Ren Li'an เพิ่งจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัย เขาซื้อสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่จึงนำเครื่องเก่ามาขาย
出的是450块钱这个手机，然后呢又加了70块钱的一个券儿，
เขาบอกว่าทางร้านประเมินราคาให้ 450 หยวนและให้ใช้คูปองอีก 70 หยวน
然后加起来呢也就500 多块钱吧。我觉得相对满意吧。
ทำให้สมาร์ทโฟนขายได้ในราคา 520 หยวน หรือประมาณ 2,600 บาท ซึ่งเป็นราคาที่น่าพอใจ ผู้จัดการร้านตั้งข้อสังเกตว่ามีผู้สนใจสินค้ามือสองเพิ่มขึ้นวันละ 50% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน
当场打款，全程的话5到10 分钟就搞定。目前进店的话，主要以年轻为主，大概有70% 左右，还会有一些30%中老年人接受度也会比较高。
โดยส่วนใหญ่เป็นลูกค้าที่อายุประมาณ 18-28 ปี ซึ่งมีมากถึง 70% ร้านสินค้ามือสองกว่า
足够的价格都会。
90% เป็นร้านรับซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ เช่นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต และแล็ปท็อป ผู้จัดการร้านบอกว่าถ้าลูกค้าตกลง ทางร้านจะชำระเงินทันที ใช้เวลาซื้อขายทั้งหมดเพียง 5-10 นาทีเท่านั้น
跟喜欢同一种类型的人，可能说去交个朋友啊，或者融入到
นอกจากนี้แพลตฟอร์มการซื้อขายสินค้ามือสองออนไลน์ก็เป็นที่นิยมอย่างมาก
我们形成一个圈子，然后大家
เหลินมักจะซื้อและขายโมเดลในแพลตฟอร์มซื้อขายสินค้ามือสองเขาบอกว่านอกจากได้ซื้อขายสินค้าแล้ว
在里面有相应的东西互相出一出，我觉得都很好。
ยังได้เจอคนที่สนใจสิ่งเดียวกันด้วย เตียนชูเป่ารายงานว่าในปีที่ผ่านมาการทำธุรกรรมของอีคอมเมิร์ซสินค้ามือสอง
在多年的交易中，我们这几年就已经发现，它形成了一个又一个垂直的社群。
มีมูลค่ากว่า
这是从本身交易自身带出来的是一种文化的属性。
540,000 ล้านหยวนหรือประมาณ 2.7 ล้านล้านบาท เพิ่มขึ้น 14% เมื่อเทียบกับปีก่อน โดยมีผู้ใช้ถึง 580 ล้านคน เพิ่มขึ้น 25% เมื่อเทียบกับปีก่อน